อันนี้เช่ามาหลายวันแล้วอยากจะให้ดูใจจะขาดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านานๆนานทีปีหนเราจะได้เช่านะหลวงพ่อเงินบางคลานนะ นะครับแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม คือทีเดียวหลายๆองค์นะครับนะโอ้เห็นไหมดูเขาห้อยดิเห็นไหม เวลาห้อยใช้แล้วเห็นไหมสนิมเหมือนกันเลยเห็นไหม เห็นไหมอันนี้คือหลวงจอบหลวงพ่อเงินบางคลานจอบเล็กนะอันนี้จอบเล็กล้วนๆเลยนะครับ นะ วันนี้มีลูกค้าถามผมว่าเฮ้ยคุณดูยังไงหลวงพ่อเงินบางคลานคุณดูยังไงนะคุณถึงรู้ว่า แยกแท้แยกเก๊ยังไงเพราะว่าผมดูแล้วมันเหมือนกันหมดเลยฟังผมให้ดีวันนี้ผมผมสัญญากับพี่ท่านหนึ่งว่าผมจะไลฟ์ให้พี่เขาดูแล้วก็ไลฟ์ให้พี่ๆทุกท่านดูด้วยนะครับ เพราะว่าพี่เขาโดนมาเยอะมาก นะแล้วตอนนี้ผมบอกให้เราดูจากรูปนะ ดูไม่ได้มันเก๊ดีจริงๆนะ เราดูเนี่ยผมบอกให้ต้องดูต้อง ผมจะบอกจุดตายให้ดูนะจริงๆแล้วต้องดูความคมนะความลึกนะแล้วก็ความตึงของ หุ่นเทียนนะอันนี้สำคัญ เดี๋ยวให้ดูสององค์ก่อนเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับนี่เห็นปะ เราจะสังเกตนะเจ้าลูกๆพวกนี้ เนี่ยเห็นไหม ริ้วจีวรพวกนี้พวกนี้สำคัญมากนะครับหูเนี่ยความคมของหูพวกนี้สำคัญเดี๋ยวผมให้ดูหยิบทีละองค์ดีกว่านะเพราะว่า นี่ เห็นป่ะเส้นหูเนี่ยต้องคมวิ่งลงมาอย่างนี้เลยนะครับวิ่งลงมาแบบนี้เลย เห็นไหมโค้งตึง เห็นป่ะริ้วจีวร ริ้วจีวร มัดกล้ามดูนะมัดกล้ามนะมัดกล้ามนะเห็นป่ะ คมไหม เข้าใจแล้วกดหนึ่งกดเก้าให้ด้วยเห็นป่ะซอกรักแร้เป็นตุ่มๆเลยนะครับ ซอกผิวบริเวณ เห็นไหมต้องตึงและคมเห็นไหมครับ เห็นไหมซอกแขนลึกนะ ซอกหูคมลึก ได้เห็นไหมซอกหูนี่เห็นป่ะคมตึงลึกเลยนะครับนี่ เห็นไหม ตึงลึกอันนี้ข้างในมีเทียนเยอะเลยนะเนี่ยเทียนยังมีอยู่เต็มเลย เห็นปะเป็นเทียนเดี๋ยวเราต้องล้างเทียนออกนะครับ แบบนี้นะครับเนาะผมบอกได้เลยว่า ดูง่าย แล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมอย่างที่ผมบอกเราต้องวิ่งหามองหาไล่หาเห็นไหมมันจะมีเม็ดขี้เบ้าอยู่ตามซอกนะครับนะต้องมีสาสนิมเห็นไหมครับต้องมีนะเห็นไหม เม็ดขี้เบ้าฝังอยู่เห็นไหม อย่างนี้ดูง่ายเลยพี่ๆเอ๋ยเห็นป่ะขี้เบ้า ขี้เบ้าขี้เบ้าเห็นไหมหูปริง แท้ชัดเจนเลยนะครับแบบนี้นะต้องดูนะครับเก๊ดีจริงๆนะครับผมไม่ได้ล้อเล่นนะเก๊ดีจริงๆนะครับเนาะเก๊ดี นะครับ นะเช่าทุกสภาพนะครับผมเองเช่าทุกสภาพจริงๆนะครับผมอยากจะให้หลายๆท่านเห็นนะว่าโอ้โหกว่าจะลูกค้ากว่าจะเก็บได้ขนาดนี้นี่มันไม่ได้เรื่องง่ายนะคือเก็บโอ้โหสมัยก่อนก็คงไม่แพงอะนะแต่สมัยนี้นะโอ้โห อย่างเงี้ยผมเช่าองค์หนึ่งหลักแสนนะครับ นะจะผุจะก่อนจะสึกไม่เป็นไรนะครับ นะเช่าหมดทุกสภาพนะครับ เห็นไหม ดูซอกอันนี้เนี่ยเราต้องใช้ทักษะการดูเป็นอย่างมากเพราะอะไรสนิมกร่อนหมดแล้วนะครับเนาะอันนี้สำคัญมากๆนะครับแต่สำหรับผมอย่างนี้ดูง่ายเลยเอาเงินผมกลับบ้านได้นะครับอันนี้สนิมแบบกลางเลยกลางๆเลยนะครับ เนาะ เอามาผมให้ดูหลายๆองค์ เห็นไหมเดี๋ยวเราต้องไปล้างเทียนออกนะเทียนเยอะมากเห็นไหมครับเนี่ยซอกเห็นไหมซอกด้านในเห็นไหมครับเนี่ย จะเป็นเทียนเทียนเกาะอยู่เป็นขี้ไข่ เต็มเลย เห็นปะ ดูง่ายเลยนะครับ เช่าทุกสภาพนะครับไม่ต้องกังวลนะท่านไหนเผื่อที่มีเนี่ยแล้วก็คิดว่าไม่แน่ใจก็เอามาให้ดูนะครับเนาะ ทำความเข้าใจกันได้ผมรับเช่าทุกสภาพนะครับเนาะ นี่เลย โอ้โห สึกแบบ สุดยอดเลยวันนี้ให้ดูหลายๆองค์นะจะได้เข้าใจถึงธรรมชาติของพระเนาะเวลาที่เราเข้าใจแล้วอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับเนาะ เห็นปะดูง่ายเลยอ่ะ บางบางท่านนะ ไม่เคยเห็นนะแบบนี้นะครับใช้จนผุไปอย่างนี้เลยก็มีนะครับผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้เช่านะแบบนี้ผมบอกได้เลยส่วนใหญ่จะเจอเก๊เยอะนะครับนะแต่ว่าองค์นี้ดูง่ายนะครับนะพูดตรงๆเลยดูง่ายเลยนะครับผุจนทะลุไปหมดแล้วอะ ห้อยจริงๆท่านเนี้ยเป็นเป็นโอ้ยบอกไม่ได้เดี๋ยว เนาะท่านเนี้ยเป็น เขาเรียกอะไรเป็นคนหนึ่งที่นับถือหลวงพ่อเงินเยอะมากนะครับเนาะ เห็นปะคางต้องแหลมๆออกมาเลย นะครับ เนาะ รับเช่าทุกสภาพนะครับรับเช่าทุกสภาพเลย